สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ ขณะนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศที่ศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมและผ้าไหมจังหวัดขอนแก่น เราเข้าไปร่วมสัมผัสภายในศูนย์กันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เห็น ตรงนี้ไหมคะ นี่คือ HHA ค่ะ เป็นการแสดงความเป็นมาตรฐานนะคะ ของศูนย์แห่งนี้ เราเข้ามาสัมผัสกันเลยนะคะ วงจรชีวิตของหนอนไหมนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย จนกระทั่งออกมาเป็นในลักษณะที่เพื่อนๆได้เห็นนี่แหละค่ะ ว้าว ก้าวแรกของคุณครูเลยนะคะ ที่เหยียบย่างเข้ามาในศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์หม่อนไหมแห่งนี้ ก็ประทับใจมากเลยค่ะ นี่ขนาดคุณครูและคณะมาถึงตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มเศษนะคะ ซึ่งเป็นเวลาค่ำแล้วค่ะ แต่ความงดงามก็ยัง เปรียบไม่ได้เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะคะ ขนาดมืดแล้วก็ยังให้การต้อนรับกับคณะของเรา ดอกไม้สวยๆนี่นะคะ ก็คือรังไหมค่ะ ที่ เอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ประดับได้อย่างสวยงามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามคุณครูมาชมเลยนะคะ ว่าบริเวณแห่งนี้งดงามขนาดไหน จุดๆนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง คุณครูอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าที่ตรงนี้เป็นการจัดแสดงได้งดงามที่ทรงคุณค่า แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง งดงามเหลือจะพรรณนาเลยนะคะ ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะขอพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัส บรรยากาศภายในศูนย์แห่งนี้นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ เสียดายเวลานะคะ ที่คณะของคุณครูมาถึงก็มืดแล้ว การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีการฝึกการประดิษฐ์ประดอยทำ ดอกไม้จากรังไหมกันนั้นก็ ไม่มีค่ะ เพราะว่ามืดค่ะ เราก็ขอเพียงแค่สัมผัสแล้วก็ชมความงดงามของผลิตภัณฑ์ของศูนย์แห่งนี้นะคะ งดงามทุกอย่างเลยนะคะ เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะมานั่งประดิษฐ์กิจกรรมกับทางศูนย์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เห็นแล้วหลงไหลเลยนะคะเพื่อนๆ ตามคุณครูมาเลยค่ะ ว่าบริเวณแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจอีกมากมาย เห็นไหมคะ ดอกไม้ที่จัดวางไว้ก็มาจาก ผลิตภัณฑ์ของหม่อนไหมหรือรังไหมนั่นเอง งดงามเหลือเกินค่ะ ทรงคุณค่า ถ้าใครได้เห็น มีความรู้สึกเลยค่ะว่ามาครั้งเดียวไม่พอค่ะ ยังได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่นะคะ ท่านก็สามารถนำเสนอให้เราทราบถึงขั้นตอนวิธีการแนวทางของการ กิจกรรมแห่งนี้ มีการจัดแสดงให้เห็นเกี่ยวกับวิธีการทอผ้าไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอะไรที่ให้ความรู้มากเลยนะคะ เพื่อนนี่ดูนะคะ สวยงามค่ะ
แต่ตอนนี้ถืออีกงานหนึ่งคุณมุตามา
อันนี้จากพี่นะถึงน้องๆที่ขอนแก่น
จากพี่
ครับ
อันนี้โอท็อปของผู้สูงอายุนะครับแล้วก็อันนี้โอท็อป ท่านประธานอำเภอเมืองอยู่ไหน อยู่ไหนด้านท่านเอกพันธ์อันนี้ของ อันนี้ โอเคครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ทริปการศึกษาดูงาน ภาคอีสาน ของสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยท่านพันเอกอภิรักษ์นาคศิลป์ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ